ที่โบสถ์เก่าแก่นะครับนี่เราอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อนะท่านจะพาเราไปชมโบสถ์แล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าโบสถ์นี้สร้างมาสมัยไหนพ.ศ.เท่าไหร่เป็นมาอย่างไงใครเป็นผู้ทำริเริ่มหรือกิจกรรมต่างๆมาอย่างไงตรงนี้เราเป็นผู้น้อยนะผมก็อายุไม่เท่าไหร่เองนะคงจะไม่รู้เรื่องราวกว่านี้นะหลวงพ่อจะมากกว่าก็จะรู้กว่าสารมาจาก คนที่แก่เฒ่าเพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆเขาจะบอกเล่าต่อสู่กันฟังเราก็มีหน้าที่ที่จะแนะนำต่อให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศได้รู้นะครับว่าวัดอ่างศิลามีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมนะครับครับหลวงพ่ออันนี้เป็นโบสถ์ที่สมัยที่หลวงพ่อบอกนี่ เก่าเลยใช่ไหมมากกว่า 200 ปี
อ๋อ เจริญพรก็อย่างที่ท่านพิธีกรเกริ่นมาตั้งแต่แรก ว่าอย่างน้อยก็300 ปี เพราะว่าสถานที่แห่งนี้สร้างก่อนโบสถ์หลังนู้น สร้างก่อนเพราะว่ามีโบสถ์หลังนี้ก่อน แต่ว่าที่สันนิษฐานไว้ตามที่ฟังจากครูบาอาจารย์และคนเฒ่าคนแก่ได้เล่าต่อๆกันมา ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเนินที่สูงที่สุดของอ่างศิลา แล้วก็ เป็นที่ตั้ง ค่ายของ พระเจ้าตาก สมัยที่จะขึ้นไปตีเมืองจันทบุรีสมัยนั้น แล้วก่อนจะย้อนลงมา ตามเส้นทาง ของพระเจ้าตากที่ตรงนี้ที่เคยมาตั้งค่ายก็เพื่อที่จะทำพิธี พุทธาภิเษก พวกเครื่องรางของขลังให้กับทหารหาญพวกอายุธพุทธภัณฑ์ต่างๆ นะแล้วก็จึงเป็นที่ตั้งแห่งศาล ที่ตรงนี้แล้วก็ปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟังต่อๆว่า โบสถ์มหาอุดนี้ก็สร้างขึ้น ที่เป็น เขาเรียก ศาลพระเจ้าตาก ทับอยู่ ในพระอุโบสถมหาอุดแห่งนี้เจริญพร
ครับนะเรื่องราวต่างๆนะฮะก็ผู้ชมพอสังเกตแล้วว่าเรื่องราวเป็นยังไงครับกับวัดอ่างศิลานะครับนะฮะ
แล้วองค์เล็กเนี่ยอยู่เดิมทีเดียวนานมาก
เพราะว่าพอหินไหม
พอกัน แล้วก็เก่าที่สุดก็คือสององค์นั้นเคยโดนยกไปสองครั้ง
แต่ก็ต้องเอาคืน
ไม่รู้เป็นไงเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยพื้นเนินนี้ที่พระเจ้าตากเคยมาประทับ
นี่มานี่ครับอ้าว ครับบทนิมนต์ครับ
สถานที่นี้ก็คือโบสถ์มหาอุดที่ได้เล่าให้ฟังนะ แล้วสถานที่แห่งนี้แหละที่ว่า สมัยนั้นยังเป็นป่ารกซึ่งเป็นเนินเขาเนินเดียวที่สูงที่สุดในอ่างศิลาคือที่ตรงนี้แล้วท่านก็มาสร้างชัยภูมิ มาทำพิธีพุทธาภิเษก พวกอาวุธ นานาประการของท่านที่จะเข้าไปตีเมืองจันทร์ก็มาตั้งแคมป์ตั้งที่พักอยู่ที่นี่แหละและเนินแห่งนี้แหละที่จึงได้สร้างขึ้นเป็นพระอุโบสถพระมหาอุดซึ่งเป็นแห่งเดียวที่มีอยู่ ซึ่งมีพลังมาก ในด้านพุทธคุณ ซึ่งเชื่อกันว่าการเข้ามาขอบุญญาบารมีขอพรขอลาภ สักการะที่จะเป็นยศ ของข้าราชการ จะก้าว พระเจ้าตากนะพระอุโบสถหลังนี้ ก็มีคนมาขอพรซึ่งก็เป็นข้าราชการหลายท่านที่ รู้จักชอบพอกันก็มี บางคนก็เอาดาบมาดาบสมัยนั้นดาบมาเข้ามาทำพิธีพุทธาภิเษก ก็มองดูแล้วก็จะเป็นภาพจิตรกรรมเดียวกับพระมณฑป
พระมณฑป
พระมณฑปที่เราผ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้
รู้สึกว่าอันนี้จะน่าจะเป็นเก่ากว่า
300 ปี
ตรง ที่มณฑปนะครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่า จะทรุดโทรมมากกว่า
อ๋อคนนี้นี่ไม่เคยถูกการไอ้นี่เลยนอกจากกระเบื้องอย่างเดียว กระเบื้องเปลี่ยนอย่างเดียว
อันนี้คือปล่อยไปตามธรรมชาติมาตลอด
ปล่อยธรรมชาติเลยตลอดเลย
ครับ
ไม่มีใครมาบูรณะดูแลอะไร มีแต่ กระเบื้องเท่านั้นนะพระอุโบสถเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าถอนวิสุงคามสีมา ใช้โบสถ์นู้นเป็นโบสถ์ ทำลิเข ซึ่งเกี่ยวกับการบวชหน้าการทำสังฆกรรม และโบสถ์นี้ก็ใช้สวดมนต์
สวดมนต์
เช้าสวดมนต์เย็น
ศักดิ์สิทธิ์
โบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งขึ้นทะเบียนกับทางกรมศิลปากรไว้ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยืนยันว่า เป็นแห่งเดียว ที่ยังสมบูรณ์ แล้วก็เป็น ภาพที่สวยงามอันดับต้นๆของประเทศ ทีเดียว ท่านทั้งหลายมีโอกาสก็แวะเข้ามาชม เพราะว่าขนาด นักโบราณคดีที่เป็นอาจารย์สอน ทางโบราณคดีมาเห็นยังตื่นตาตื่นใจ เพราะว่า ภาพที่สวยงามขนาดนี้ยังมีหลงเหลืออยู่ ในประเทศไทยและวัดอ่างศิลาแห่งนี้ องค์กรรมฐานชักผ้าบังสกุลคนตาย จะมีภาพนั้นนะ คนตายเป็นพระ บังสกุลศพ ก็คือชักผ้าบังสกุลนั้น ที่รอยเป็นทางเนี่ยเกิดจากความเสียหาย ซึ่ง น้ำ เซาะ ระบายลงมาเป็นทางรั่ว ออกมาเป็นทางสีขาวเนี่ย ภาพเสียหายไปส่วนหนึ่ง เพราะถ้าไม่รื้อซ่อมเนี่ย จะเสียหายหนักกว่านี้ ก็เวลาหลังคามันรั่วลงมาเนี่ยมัน ลงมาเป็นทาง แล้วก็ไหลลงมา แตะเอารูปภาพ สีต่างๆหลุดหายไป เป็นทางขาวน้ำผ่าน ก็ ขณะนี้ก็มาพามาดูที่หน้าเขื่อนซึ่งกำลังจะที่กำลังทำอยู่อีก ระยะหนึ่งก็คือเขื่อนซึ่งทำได้ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ทำด้านนี้ก็คือกันหน้าดินพังทลายออกมาอย่างที่เล่าให้ฟัง เพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว น้ำมันพังเขื่อนลงมา กำแพงเก่าอะเห็นเจดีย์ไหม หายไป 3-4 อัน เพราะน้ำมันแรงมาจากทางนู้นอ่ะบ่าเข้ามาปะทะแล้วมันพังไปเลย อันนี้ก็เลยสร้างใหม่ สร้างก็เลื่อนลงมานี้เลื่อนลงมา เพื่อที่ให้มัน <coughs> แข็งแรงมากกว่าเก่าขึ้น มีการค้ำกันตรงนี้ก็จะทำเป็น เอาหินอ่างศิลาเนี่ยแปะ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 
คนสมัยก่อนนี่ใหญ่
ครับ ฮัลโหล อันนี้เป็นอำนาจของบารมีแนะนำวัตถุมงคลนะอันนี้ ปิดตานักกล้ามเล็ก เป็นผงพุทธคุณ ทั้งบารมีหลายๆอันนี้เป็นอำนาจของบารมีพระพุทธเป็นผงพุทธคุณเก่า ของท่านเจ้าคุณศรีหรือหลวงปู่ศรี ซึ่งโด่งดังในด้านพระปิดตามาก อันนี้ก็ทำไว้ มีจำนวนน้อยไม่มากนัก นะสำหรับเอาไว้ให้ท่าน ผู้มีพระคุณกับทางวัด มีเหลือไม่มากนะ อันนี้จะเป็นนักกล้ามเล็ก <coughs> ส่วน อันนี้พระเพชรฉลีก ซึ่งโด่งดังมาก เราไม่พูดถึงด้านตรงนั้นเอาเป็นว่าด้านเมตตามหานิยม ด้านพุทธคุณ นะ มีไว้ในกระเป๋ามีลาภตลอดเวลาก็แล้วกัน อันนี้เพชรฉลีกนะพระเพชรฉลีกปีที่12 2512 องค์นี้ 2512 ส่วนองค์นี้คือ เพชรฉลีกเหมือนกัน แต่ เป็นเนื้อผงเดียวกันแต่ทำปัจจุบันนี้สำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างเขื่อนกับทาง วัดเราก็จะมอบให้ ซึ่งเป็นของหายากแล้วตอนนี้ ส่วนพระชุดเนี่ย เราให้ ท่าน ทั้งหลายที่ ทอดพระป่า ก็จะมี นักกล้ามเล็กนักกล้ามจิ๋ว นักกล้ามจิ๋วเนี่ย คนไปเมืองนอกก็จะมาขอกันอยู่เรื่อย มาขออยู่เรื่อย แล้วก็จะมีเพชรหลีกให้หนึ่งองค์อันนี้เป็นชุดเป็นพระชุดที่ให้อยู่ เพราะฉะนั้นมวลสารทั้งหลายเหล่านี้ล้วนเป็นของมีคุณค่า นะมีคุณค่า ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่า พระโบราณอาจารย์เนี่ยท่านได้เอา กระแสจิตเนี่ย เพ่งลง แล้วก็ อธิษฐานจิตไว้ในองค์พระที่ท่านทำขึ้น นะ อาตมาเองก็เป็นพระรุ่นหลังแต่ได้น้อมนำเอา ผงพุทธคุณของเก่าของหลวงปู่ศรีเนี่ยมาทำขึ้นเพื่อที่จะให้ ญาติโยมทั้งหลายได้ มีแล้วก็ ให้ประกอบไว้กับตัวท่านทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลเพื่อสร้างบารมีนะมีลาภยศสรรเสริญมีความสุขตลอดเวลาและเก็บไว้ในกระเป๋ามีโชคลาภอยู่เรื่อยไปแม่ค้าพ่อขายนี่ชอบมาก มาขอใส่บาตรทุกวันเพราะว่าพอใส่บาตรเขาแล้วก็ให้เขาเป็นที่ตอบแทน อันนี้ก็เป็นที่มาของพระเครื่องชุดนี้ ซึ่ง นับวันจะหายากลงแล้วเพราะว่าเหลือน้อยแล้วจริงๆนะเหลือไม่ถึงกล่องนะ เหลืออย่างละไม่ถึงกล่องสองกล่องเนี่ยประมาณเนี้ยกล่องหนึ่งก็มีประมาณ100 องค์นะ กล่องหนึ่งก็มีประมาณ100 องค์แต่อันนี้ก็น่าจะไม่ถึงแล้วองค์เพชรลีก2012เนี่ย น่าจะมีไม่ถึงแล้ว มอบให้เป็นที่ระลึก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาถึงวัดอ่างศิลานะฮะในของแฟนคลับบันทึกลับแดนสยามนี่แหละนะแล้วก็หลายๆช่องที่ของเคเบิลแล้วก็ของ YouTube ด้วยนะครับ เรามาท่องเที่ยวกันด้วยนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวของชลบุรีนะครับและคนหลายท่านเอ๊ะบ้านอ่างศิลาอยู่ที่ไหนก็คือบ้านอ่างศิลานะครับทางที่จะไปบางแสนนะครับท่านผู้ชมมีสิ่งดีๆนะฮะเป็นวัดเก่าวัดแก่เป็นโบราณสถานก็ว่าได้นะครับเป็นเรื่องราวของประมาณ200กว่าปี นะครับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้วัดนี้แห่งนี้แต่ว่าถ้าก็มองมันเผินนะฮะถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าไม่สังเกตถ้าไม่ได้เข้ามาเนี่ยจะไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรดีนะครับจะเป็นโบสถ์เอ่ยจิตรกรรมฝาผนังนะครับจะเป็น รูปหล่อต่างๆหรือจะเป็นพระเครื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะมากราบแล้วมาตามรอยกันดูนะครับว่าตรงไหนรายละเอียดที่เรายังไม่รู้ของวัดที่นี่นะฮะเดี๋ยวมีหลวงพ่อจะแนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับกับวัดอ่างศิลาครับนะหลวงพ่อเทพนะครับ
เจริญพร
ครับนะหลวงพ่ออยู่ที่นี่นะ เป็นคนดูแลที่นี่แต่ว่าจะดูแลที่นี่แทนเจ้าวาดทุกอย่างนะครับใครจะมาร่วมทำบุญมาร่วมบูชาวัตถุมงคลแล้วมาทำบุญท่านจะมีวัตถุมงคลให้อย่างที่ในมือท่านและท่านอธิบายไว้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นของล้ำค่าเป็นของเก่าแก่นะครับท่านผู้ชมหาเก็บไว้นะครับมาร่วมทำบุญก็ท่านจะมอบให้นะวันนี้ท่านจะมอบวัตถุมงคลให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้คำบรรยายจากวัตถุมงคลเนี้ยพร้อมไปเลยนะครับว่า
เจริญพร เจริญพรเจริญพร
มีอะไรบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับ
ช้าช้าช้าๆครับ
ไหล ครับใครที่อยากจะได้อย่างที่ผมที่หลวงพ่อให้นะครับมาบูชาได้ครับวัดอ่างศิลานะครับทางที่มาบางแสนเนี่ยนะครับเส้นทางมาถึงจากชลบุรีตรงมาเสร็จแล้วจะมีทางเข้าเขียนไว้เลยว่าอ่างศิลาเข้ามาวัดอยู่ด้านซ้ายมือ
ก็ขอขอบใจนะขออนุโมทนาขอบคุณ ท่านที่ได้มาเกื้อหนุนวัดอ่างศิลา แนะนำให้ประชาชนได้ รู้จักกันมากขึ้น ให้เกิดศรัทธามากขึ้น นะกุศลก็จะได้ส่งให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ขณะนี้ได้พาท่านผู้ชมมา ชม พระมณฑป ซึ่ง ก็สร้างมาพร้อมกับพระอุโบสถ อายุก็น่าจะอยู่ที่200กว่าปีปลายกรุงศรีอยุธยากรรมแล้วทางศิลปากรได้ เล่าให้ฟังว่า มีทางเดินเชื่อมกันระหว่าง พระมณฑปกับพระอุโบสถ เชื่อมมาถึงกันเพื่อที่จะมีการเข้ามาสักการะบูชา พระบาทรอยพระบาท
หกสีก็ห้าสี
ที่รักษา
ทั้งสี่คนใช่ไหม
ทั้งใช่ทั้ง
สี่หน้าหลัง ไม่เป็นไรหรอกไม่อธิบายก็ได้เรายืนมองแล้วก็ให้เขาคิดเอาเองไง นิมนต์ครับ
ขณะนี้พามาชมพระอุโบสถ ซึ่งสร้างในสมัย กรุงศรีอยุธยา อายุน่าจะอยู่ที่200ถึง300ปี ก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ เป็นองค์ทองนี่ก็คือ หลวงปู่หินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งชาวบ้านชุมชนอ่างศิลานี้เคารพนับถือ อายุ ของศิลาที่สร้างหลวงปู่หินนี้น่าจะอยู่ที่600ปี600ถึง800ปี เพราะว่าการสืบรู้จาก โบราณทางโบราณคดี ก็ทราบว่า หลวงปู่หินองค์นี้ทำจากศิลาอายุ 600-800 ปี แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทางด้านในพระอุโบสถซึ่งมีภาพจิตรกรรมฝาผนังซึ่งก็ติดอันดับต้นๆของประเทศไทยทีเดียว ที่มีอยู่ในพระอุโบสถ ขณะนี้ทางพระอุโบสถเนี่ยก็ได้รื้อจากข้างบนเนี่ยรื้อหมดแล้ว รื้อหลังคารื้อกระเบื้องรื้อไม้ นะแล้วก็ปรับปรุงไม้ใหม่เพื่อที่จะเปลี่ยนแซมเอาไม้เก่าที่ผุพังออก ทางนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์จากทางกรมศิลปากร แล้วก็ขณะนี้ก็ทางพื้นล่างนี่ก็ได้ขุดเจาะขูดเอาหินปูนเอาปูนเก่าออกหมดแล้วเพื่อที่จะได้ทำ ผสมซึ่งเป็นปูนใหม่ซึ่งเป็นปูนของทางศิลปากรซึ่งจัดทำ ที่บานประตูเนี่ยเราจะเห็นที่บานประตูเนี่ยมีพระถือตาลปัตรอยู่ ตรงนี้แหละที่ สันนิษฐานแล้วก็ วิเคราะห์ว่าเป็นหลวงพ่อแตง หลวงปู่แตง ซึ่งภาพจากจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยท่านกำลังแกะเสือ ซึ่งเป็นวิทยาคมที่โด่งดังมาก แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาหัวหมูเอา มาเพื่อที่จะ มาล่อ แสดงว่าทดสอบว่าเครื่องรางของขลัง ของหลวงปู่นั้น ขมังเวท ระดับไหน แต่เป็นที่เลื่องลือของชาวบ้านว่าเอาหัวหมูมาวางแล้วสามารถที่จะ เสือเนี่ยสามารถจะดึงเอาไปเลย ดึงเอาไปกินได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงมา ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมของหลวงปู่แตง กับชาวบ้านที่ศรัทธา แล้วบางที่มาบางทีก็เอาลูก มาให้ตั้งชื่อมา ส่งมอบให้ไม่ให้ดื้อไม่ให้ซนอะไรทำนองเป็นโบราณอาจารย์สมัยก่อนๆเหมือนชาวบ้านอ่างศิลาที่นำลูกมาถวายหลวงปู่หิน เลี้ยงง่ายปราศจากทุกโศกโรคภัยอะไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นความเชื่อ
แสนเส้นทางที่ไปบางแสนนี่เองนะใครผ่านไปผ่านมาจะมาเที่ยวนะจะมีป้ายเห็นเลยชัดๆดูด้านซ้ายมือถ้ามาถนนสุขุมวิทตรงนี้นะครับจะเห็นจะตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดเวลาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะฮะว่าทางวัดอ่างศิลาเนี่ยจะมีกิจกรรมหรือมีงานอะไรฮะเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกท่านนะครับวันนี้ต้องจากลาครับสวัสดีครับ
เจริญ
ออกมา
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับ เขาคิชกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อย ก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับ ขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ
ไม่ยากเลยค่ะ หากคุณต้องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ เรารับผลิตรายการทีวี
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ตัดต่อ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก
เสร็จงานนี้ก่อนไปฉันที่วัดก็ได้
สนใจติดต่อตรีเพชรนารายพันธ์ ยากเลยค่ะ หากคุณต้องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ เรารับผลิตรายการทีวี
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ตัดต่อ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก
เสร็จงานนี้ก่อนไปฉันที่วัดก็ได้
สนใจติดต่อตรีเพชรนารายพันธ์